กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่คือกฎของธรรมชาติ ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงเช่นเดิมนะครับ ก็เราก็จะเดินตามรอยแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ก็วันนี้ผมก็มีโอกาสได้นำวัตถุมงคลมีดเทพสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับ มารีวิวมาให้พี่น้องได้ชมบารมีเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นมีดควานช้างที่มีความยาวขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ใหญ่มากๆเลย ก็เป็นมีดชั้นครูนะครับ ที่เหมาะที่จะเก็บไว้บนหิ้งพระนะครับ เช่าบูชาพึ่งพาพุทธคุณของท่านนะครับ ก็เป็นมีดที่สวยงามคลาสสิกนะครับ เป็นมีดยุคปลาย เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับ ดูแล้วเป็นช่างสอน วันนี้ก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ศึกษาได้ดูกันนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมาเต็มดูง่ายนะครับ มีดเล่มนี้เดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันเลยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ ก็ไม้เก่าธรรมชาตินะครับ ลวดลายเส้นลายของไม้นะครับ จะชัดเจนมากเลย เป็นไม้โบราณที่มีความเก่าธรรมชาติดูง่ายนะครับ พี่น้องสัมผัสได้นะครับ มองแล้วก็จะเห็นชัดเจนเลยความเก่าของไม้นะครับ ก็เรียกว่าเก่าในเก่านอก แม้รัดก็เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับนี่พี่น้องจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ด้วยการเวลานะครับ คาบไข่ก็จะมีเสน่ห์นะครับนี่พี่น้องได้ชมแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่แหละก็นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันนะครับมีดที่มีความสวยงาม นะครับเป็นมีดควานช้างที่ใหญ่มากๆเลย นะครับนี่ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้เห็นกัน นะครับลายไม้ก็น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับ นี่เช้าตื่นขึ้นมาก็ มาชม มาพบกับบารมีของหลวงพ่อนะครับ วัตถุมงคลที่เลอค่าและโด่งดังมากๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับผมก็จะเน้นให้พี่น้องได้ชมได้เห็นความเก่า เห็นคราบไคลความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของฝักนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องชมส่วนของใบมีดและด้ามมีดเลยนะครับ พี่น้องจะเห็นกันได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นกันชัดๆนะครับ ด้ามก็ เป็นด้ามไม้ที่ สวยงามนะครับเนี่ยธรรมชาติเลย ไม้เก่าโบราณนะครับ พี่น้องจะเห็นคราบไคลธรรมชาติของไม้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับนี่แล้วก็เนี่ย ปอกรัดมีดนะครับ มีดเล่มนี้คลาสสิกมากนะครับการเข้ามีด สวยงามธรรมชาตินะครับนี่ชัดเจนมากเลย ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ เนี่ย ศิลปะ ช่างสอนนะครับน่องสิง สวยงามนะครับนี่ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน เหล็กก็จะเป็นเหล็ก โบราณคาบคายความเป็นธรรมชาติจะชัดเจนมากเลยนะครับนี่ ผิวมีดก็จะเห็น ร่องของการ กบสายมีดนะครับ นี่จะเห็นชัดเจนเลย ธรรมชาติดูง่ายนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาให้พี่น้องได้ดู ได้ชมนะครับ ก็ขอเรียนกับพี่น้องนะครับเราต้องพึ่งพากับตัวเองให้มากๆตนเลยเป็นที่พึ่งของตนนะครับต้องมีความขยัน หมั่นศึกษาพิจารณาดูนะครับมีดแต่ละเล่ม ลักษณะ มีดที่มีความสวยงามคลาสสิกดูง่ายนะครับนี่ก็ได้นำมาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมได้เห็นกัน ชัดๆเลยนะครับ ร่องรอยความเป็นธรรมชาติ คราบไคลต่างๆนะครับเหล็ก ก็จะเป็นเหล็กที่ ดีมากๆนะครับเนี่ย เข้าสนิมยากนะครับ พี่น้องจะสัมผัส เห็นชัดเจนนะครับ การตอกลวดลายก็คลาสสิก ประณีตสวยงามนะครับนี่กนกดอกไม้ ร่องเลือด คราบไข่ต่างๆนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าตอกด้วยมือนะครับที่มีความสวยงามคลาสสิกมากๆเลย นะครับก็เป็นมีดควานช้าง อีกเล่มหนึ่งนะครับที่ สวยงาม นะครับนี่ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลย สวยงามนะครับการเข้ามีด นะครับก็ได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นได้ศึกษากัน นะครับวันนี้ก็ เป็นช่วงเช้านะครับก่อนที่พี่น้องจะไปทำงาน ผมก็ตามเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับเมื่อมีเวลาก็จะ มาทำคลิปวิดีโอ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างท่วงที นะครับ วันนี้ก็นี่แหละเป็นคิวของมีดควานช้าง ที่มีความใหญ่มากๆนะครับขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นมีดชั้นครูนะครับ จริงๆแล้วมีดเล่มนี้ก็เหมาะที่จะ เก็บ บูชานะครับที่หิ้งพระ ถ้าจะเป็นพกพาก็คงจะลำบากนะครับเพราะว่าใหญ่มากๆเลย นะครับนี่แหละพี่น้องสวยงามมากนะครับ ได้มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิมก็ ถือว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ เรามีโอกาสได้มาพบมาเจอนะครับกับ สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคล ก็ถือว่ามีบุญวาสนานะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ท่านใดที่ ได้ครอบครอง นะครับถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคล เป็นคนที่มีบุญวาสนา นะครับ เพราะว่าเรามีความรักมีความศรัทธา ในบารมีของหลวงพ่อนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลทุกๆอย่างของหลวงพ่อ เราต้องเช่าด้วยความรักด้วยความศรัทธานะครับ แล้วบารมีของหลวงพ่อก็จะปกปักรักษาเราให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับทำมาหากินขึ้นนะครับนี่ก็ต้องบอกกับพี่น้องเหมือนที่ผมบอกที่สุดของที่สุดนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส นำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้เห็น ก่อนที่จะไปทำงานกันนะครับ ขอรบกวนเวลาพี่น้องประมาณสิบกว่านาทีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แต่ละคลิปวิดีโอผมก็ จะ กระชับเวลาให้มากขึ้นนะครับให้ เหมาะสมกับกาลเวลา ยุคโลกาภิวัตน์นะครับเพราะว่าพี่น้องก็ต้อง ทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ จงผ่านอุปสรรค ทุกอย่างไป ในแต่ละวันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีความรุ่งเรือง นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับ ด้วยความรัก ต่อ บารมีของหลวงพ่อนะครับก็ขอให้สิ่งดีๆ จงบังเกิดแก่พี่น้องทุกท่าน นะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจริงๆนะครับ ผมก็จะเน้นซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ มีดที่ มีความสวยงาม นะครับดูง่ายสัมผัสง่ายด้วยตาเปล่า นะครับ นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับที่เรา คู่ควรในการอนุรักษ์ไว้นะครับ ผมสัมผัสแล้วเช้าตื่นขึ้นมานะครับก็ได้มาชื่นชม กับบารมีของหลวงพ่อนะครับก็ทำให้เรา มีจิตใจที่ สงบนะครับ สวดมนต์ภาวนา จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา นะครับ ตามที่ผมบอกกับพี่น้องนะครับประมาณสิบนาที สำหรับวันนี้ก็ขอจบ การรีวิว ไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า นะครับท้ายสุดก็ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลกนี้นะครับ จงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนมาไหน มีแต่ความปลอดภัยทุกเส้นทาง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา จงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ